ปิดตู้นะแม่ยัง สอนแต่เช้าเลย
เราไปล้างอันนี้ก่อนนะ เราไปล้างหน้าบ้านก่อนนะอยู่นี่นะคะ อย่าตายนะลูก ไปล้างห้องน้ำก่อนโอ้ล้างไอ้นี่ก่อน ล้างหน้าบ้านก่อน ยายปิดไลฟ์เลย แล้วเราบีไหลใส่มั้ง
เนี่ยพ่อเสียบไป ผมเสียบไปอย่างนี้
ดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป สุขูสุคนเป็นทางการ มาหันมันอาบน้ำกับเด็กน้อย ขอโทษขออภัย ป้าบ่ได้ดาวจากอันต้นไหม แม่บ่มีคนขอดาว คอมเมนต์มาในพี่น้องข่อยจะได้อ่านมันข่อยอ่านคอมเมนต์มูเจ้าก่อน เพราะว่าข่อยกับข้าอาบน้ำข้าเอาหลานมือแกิจกรรมข่อยยามมื้อเช้าห้างมือกันยากห้างมือก็ง่ายเป็นหยังข่อยถึงบ่ได้ไล่เป็นหยังข่อย จึงว่าคำห้างมือ เป็นหลายเมื่อวานเพิ่นเล่นน้ำเพิ่นไปเล่นน้ำในบ้าน หดย้ายทวดย้ายหยัง วันนี้หนูก็บ่ไปน้ำมูไปน้ำมูบ่ได้เอิ้นไปวัดก็บ่ไป โอ้ยเฮ้ย เขาก็ไปเบิ่งรูปเลขธูปเฮา อยู่ธาตุน่ะ อ้าแม่นอีหลีอ่ะ จุดธูปไว้ให้พ่อยี่รุ่นบอกหกโตพะนาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยข่อยได้สิได้แลนเข้าไปเบิ่งจะเข้าได้บ้าน เดี๋ยวข่อยสิมาบอกเด้อว่าตัวใดพี่น้อง ยังบ่เหรอว่ามันล้มทางหลุดหลุดหมดเลยบ่ กันตั้งใส่ดินก็สิไข่อยู่ ดวงเดียวที่น้องมีอยู่ ข่อยมือจะข่อยเอาอันโทรศัพท์ข่อยเป็นกระจกเลยนี่ แต่ละมือนี่ข่อยทาแป้งข่อยบ่ได้แย้งแว่นจักเทีย ข่อยทาขี้ผักกระรูปรูปรูป มีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ ยังไม่นอนอีกค่ะยังค่ะตื่นสายค่ะเมื่อเช้านี่ตื่นสองโมง ยายแตนบอกหวยเนี่ยค่ะโอ้ เออเนาะ เด็กน้อยเมื่อวานนี่ไปไปวัดหลวงพ่อใหญ่ดึงเอาดึงเอา คอยเมดตั้งบักหลายบาท ตัวไรบุเขาดึงเอาตะโตนคนว่าเอาไหม มันจะออกกินอะไรบุ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับแม่แตนนะคะดาวที่ส่ง ได้หนึ่งดวงแล้วขอบคุณค่ะน้องเพชรน้องพลอยมาแม่นี่หลี เมื่อนั้นไปไปบิ๊กซีไปซื้อน้องพลอยเนี่ยมันหยิบมาสองห่อ หยิบมาแล้วก็เอามาใส่รถเลยว่ะเมื่อนั้น ก็สิมันอยากขยายจุดเลขสิ เลขออกเด้อมื่อนี้โศกมันเด้อทุกคนเลยพี่น้อง ถือตัวนาไก่ถือตัวหลังบ่อยถือตัวหลังไก่ถือรางวัลที่หนึ่ง ลูกหูทุกคน ปีใหม่ไทยแล้ว อ่าปีใหม่สองหาเด้สองหาหาสองเด้เนาะ พ่อสอไหม ว่าเนี่ยออกเด้ ปีปีใหม่ไทย แต่ว่าคุณนั่งเป็น จ๋า เฮ้ยสวยไหมที่ไหน หนาวไหม
โทษกันหมอ
เออคุณหมอคุณหมอเป็นไรอะลูก คุณหมอสวยไงเวลาหนูอิ่มแล้วหนูเอามาให้ยายก็ได้หนูไม่ต้องทิ้งทำไมหนู ทำไมลูกบอกไม่ฟัง อืม เขาทำอะไรกันนะลูก เฮ้ย เขามาหาหมอ ฮะ ตาหล่นเลย โอ้คุณหมอดึงไส้ออกมา โอ้ย ต่อไป เอาสตรอเบอรี่ อยากกินสตรอเบอรี่พี่น้องน้องเพชรเก่งมากขึ้นเก่งเก่งขึ้นมากค่ะพี่น้องกล้าแสดงออก กล้าทุกอย่าง ต้องทำต้องทำให้หนูสองคนไปด้วยกัน เย็นจังมือมือเย็นจังโอ้เล่นน้ำตั้งแต่มือแรกจนฮอดมือสงกรานต์แล้วเด็กน้อยมือ คนสวย บอกโชคยายหน่อย ยายถามอีหลาแม่ หอยออกอย่างนี้ อีหลาบอกว่านี่เป็นจ้าแต่ว่าอีหลาย้ายได้เบอร์หนึ่ง พลอยได้เบอร์ห้าเพชรได้เบอร์เจ็ด ก็เลยมาหาซื้อไว้หรอวะ หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าเจ็ด แต่ว่าของย้ายน่ะดีอยู่ใบฮะในท้ายเห็นเจ้าเบอร์ พ่อใหญ่ไปดึงไปดึงเอาเงินบ่มีจ่ายเพิ่นมาเอาอยู่ยันผีวานนี่ เพิ่นมาเอาวันนี้ยายรักยายรักทั้งสองคนเลย ยายรักทั้งสองคนเลยอาดิ้งดิ่งดิ้งอาดิ้งดิ่งดิ้งอาดิ้งดิ่งดิ้ง ดิ้งดิ่งดิ้ง ดิ้งดิ่งดิ้งดิ้งดิ่งดิ้งดิ้งดิ่งดิ้งอาดิ้งดิ่งดิ้งอาดิ้งดิ้งดอกไม้ของยายดอกไม้ของยาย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 กัดอะไรกัดอะไรคะกัดอะไรอย่ากัดยายยามัดผมยายมันสกปรกลูกไม่เอานะคะ ไม่เอานะคะคุณลูกขา
คริสเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เฮ้ย ยีราฟเหรอลูก ยีราฟเล่นน้ำอย่านะ
นี่ จะทำอะไรนะหนูจะต้องใส่แว่นว่ายน้ำก่อนนะ
ใส่แว่นก่อน ไหนว่ายน้ำต้องใส่แว่นก่อนนะ
แล้วก็ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วย
ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วย
เข้าใจไหมหนูจะได้ไม่จมน้ำไงล่ะ
นั่นไงนั่นไงเดี๋ยวยายพาไปเล่นน้ำเอ้ย หนูต้องใส่เสื้ออย่างเงี้ยลูกเห็นไหม
ไปเล่นเกมกัน
อ่ะ เฮ้ยโยนโยนลูกโยนได้ไหม้
เย
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเขาทำกันเห็นไหมเขาว่ายน้ำเห็นไหมเขาใช้ขาตะกะตะทีนี้เสร็จแล้วไปห้างกันแล้วไปซื้ออะไรนะ ไปซื้อของเล่นกันอีกแล้ว
ฉันรู้เออเออเฮ้ย เอ้ย นี่รู้ไหมเราซื้อของเล่นเยอะไม่ได้นะเราต้องรู้จักเก็บออมเงินเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะหนูมีงบแค่สิบดอลลาร์โอเคไหม
อุ้ย เข้าใจไหม โอเคไหม
ซื้อของเล่นแล้วกันฮะ
เอ้ยทีนี้พอแม่ห้ามเขาก็เก็บของออกเห็นไหมเขาบอกง่ายไหมพี่น่ะ
โอ้
อืม เขาไม่ได้บอกยากเหมือนหนูเลยหนูหยิบเอาหยิบเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หนูจะต้องใส่เครื่องป้องกันก่อนนะหมวกกันน็อก
เห็นไหม
โอเคเรียบร้อยทีนี้ก็ใส่กันลม ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมใส่ถุงมือด้วยล่ะ
ขอบคุณค่ะดาวมาแล้วสามสิบหกดวงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหนูอย่ากัดเล็บนะลูกนะอย่ากัดเล็บไม่ได้นะคุณหมออย่านะ
กินไอติมดีไหม
ไม่เอานะคะ
ว้าว
ยายมัดผมก่อนเอาคนนี้กัดโอ้ยบอกคนหนึ่งคนหนึ่งกัด <laughs> อย่ากัดนะ
ไอติมนี่นะ สวัสดีค่ะสวัสดี ไอติมจ้า
กัดนะยาย ไอศครีมเห็นไหมยายจะพาไปซื้อไอศครีม
ได้เลยอ่ะอันนี้ของหนูนะ
ไปไหมลูก
ฮะเราจะต้องล้างมือก่อนนะ
ถ้าใครบอกง่ายยายพาไปเลย หนูต้องเป็นคนว่านอนซ้อนง่ายนะจ๊ะ
เช็ดเจ้านี่เลยนะ
นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
เรียบร้อย ใช่แล้ว
โอ้ยไอจีมีเลย ตูดเป็นตุ๊ดตูดเป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ด
แม่
ไหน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 ว่ามันกี่กระตือหมดดาดสิเนาะบัดนี้เนาะ ตูดอ่ะ สงสัยเราเด้อบัดนี้
อ๋อรู้แล้วล่ะ
โอ้ย
เฮ้ยคริสไปไหนลูก จับได้แล้ว ถ้ามาหาแม่เร็วเข้า ถ้าแต่ว่าเราจะไปทะเลแล้วก็อย่าลืมร่มหมวกแว่นตา
ลองดูก่อน ไม่ใช่
แล้วก็ครีมกันแดด
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรค่ะ
ใช้ร่มสิจ้าจะได้เย็น
สำลีเข้าเฉยๆยายออกให้แล้วไงสำลีเข้าอ่ะตูดติลูก
แล้ว
ยังหมุนตูดที่ลาติ
ของพวกนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ
มันหมุนบ่ มันโอ้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตูดให้น้องก่อน
แท็กซี่
อ่ะพี่พลอยนั่งตรงนี้นะคะพลอยนั่งตรงนี้นะคะดูตูดให้น้องก่อนนะ ดูตูดให้น้องก่อนนะเดี๋ยวมาดูที่มาดูทางนี้ดูออกกล้องหน่อยหันหน้าออกกล้องหน่อยออกกล้องออกหน่อยอึ๊บ
ไปส่งพวกเราที่สถานีตำรวจที
ไหนดูสิ ไหนดูตูดสิ
โอเค ร้านกาแฟค่ะฉันเลยฉันเลยของอร่อยอ้าวสวัสดีค่ะ
ไม่นะไม่มีอะไรนะลูก ตูดมันก็ดีอยู่นะ
สวัสดีค่ะกินโดนัทไหม
ตูดมันก็ปกติอยู่นะลูก คันตูดตรงเฉยมั้ง คันแล้ว หายแล้วไม่มีอะไร ไม่มีอะไรค่ะ
ตำรวจตำรวจ
ไม่มีอะไรค่ะ
ไปสวยแล้ว
สวัสดีค่ะคุณยายหนูเป็นยายหนูเป็นแม่ของแอนนะคะหนูก็เลยแบบว่าจ๋า
หยุดหยุด
เอามันไม่มีอ่ะลูกมันไม่มีอะไรในตูดเลย
ไม่เป็น
เออเออ
ที่เป็นไป
เออเป็นไร ซื้อไอศครีมน้อยพนาเฮ็ดอันสิล่ะ ไอศครีม ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไร
เฮ้ย
โอเคขอบคุณดาวสามสิบหกดวงนะคะ ขอบคุณมากมาย ขายยังไม่ติด
ไปเร็วเข้าไปโรงพยาบาลโอเค
กินกัน อ่านะ
นี่จ้ะ เย้
ขับรถไปเห็นไหม ขับรถไป จะชนไก่
เฮ้ยเฮ้ยแล้วพวกเราล่ะ
ท่านผู้ชม
บัวจ้า
นะ
ด้วย
เอาช่วยด้วยช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย
แท็กซี่
ตรงไหนอะลูกตรงไหนโอ้โอ้โอ้ ค่ะหนูอาบน้ำแล้วนะคะก็จะมีเติ กินนมอีกครั้งหนึ่งแชร์ให้แล้วนะคะคุณมนดมขอบคุณนะคะ เจ้าเบิ้งข่อยต่างๆข่อย ท่านในนี้คนติดตาม ตำแสนขอบคุณสามแสนเจ็ดหมื่นคนนะคะที่ติดตามยายแล้วใกล้จะถึงสี่แสนแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายขอบคุณแฟนคลับ คุณยายขอบคุณแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยขอบคุณของแฟนคลับ อาญาแตนแฟนคลับบอยศรีชัยแอนอรดี อาร์ตอัธชัยนะคะที่เข้ามาชมยายแตนด้วยนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณหน่อยลูกหนูขอบคุณหน่อยนะให้เด็กๆขอบคุณหน่อยนะ
ขอบใจที่ช่วยนะ
เด็กๆขอบคุณหน่อยนะลูกนะอ่ะอ่ะน้องพลอยน้องเอ๋ย
ไปเราบอลบอลบอลหากินน้ำไป
อ้ายไหมอาบน้ำไหมอาบน้ำกับน้องพลอยไหมคะ อาบน้ำกับน้องเพชรไหมคะไหม อาบน้ำกับน้องเพชรไหมคะ บอกคุณยายก่อนโอ้ทำไมอ่า
รอต่อ
อ่าน้องเพชรเก่งแล้วค่ะตอนนี้อ่ะอ่ะอะไรอะไรอะไรโอ้ยตดใส่ดังคนดีดีเพิ่นนี่ อย่าเพิ่งไปมาขอบคุณก่อนเฮ้ยยักก้อยยักก้อยมาแล้วนั่นยักก้อยมาแล้วนั่น ขอบคุณนะคะอ่ะหนูเดินทำขอบคุณก่อนลูกนั่งเฉยๆอ่ะนั่งอย่างนี้น้องเพชรน้องเพชรนั่งได้อยู่นะคะน้องเพชรไปนั่งเฉยๆน้องเพชรนั่งได้อยู่นะคะน้องเพชรนั่งพับเพียบเดี๋ยวดูอ่ากุลสตรีไทยอ่ะสวัสดีค่ะสวยๆลูกขอบคุณค่ะสวยๆก่อนเอามือดีๆน้องพี่พลอยบอกว่าเอามือเอามือน้องน้องจับมือนั่นไหนมาจับมือน้องสิล่ะ น้องน้องเออน้องไหวบอกงามมาจับมือน้องสิล่ะมือนั่นมาบอกน้องให้ไหวงามๆเอาไหวสวยๆลูก ไหวสวยๆนะเอาไหนไหนหนึ่งสองสามเอาไหวค่ะขอบคุณค่ะเอาใหม่ พี่พอน้องเพชรน้องเพชรจ๋า น้องเพชร น้องเพชรจ๋าเฮ้ยนั่งก็เพียบเด้นั่งก็เพียบเด้แต่ว่ายายโน่นนั่งก็เพียบยายต้องจับเขา นี่อากาศพระก็ลูกอากาศพระนะอากาศพระนะคะเอามือสวยๆอ่ะกราบเอามือวางชึบเอาขึ้น อ่ะกราบเอามือวางอ่ะชึบเอากราบครั้งที่สามกราบ อ่ะขอบคุณค่ะก้มหัวด้วยขอบคุณค่ะก้มหัวด้วยก้มหัวด้วยเอออย่างนั้นแหละลูกเอ้ย น้องเพชรเก่งจังเลยน้องเพชรเก่งแล้ว อืม